ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่บ้านสว่างตำบลโนนจิกอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม วันนี้พวกเราจะมาดูวิธีการทำกระติบข้าวค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
Don't know how I do it, but somehow
นี่นะ คะถึงบ้านคุณตาที่ทำกระติบของข้าวแล้วนะคะ ชมกันเลย
it's the same.
สวัสดีค่ะ
Get dressed, still a mess, shuffle through the same routine.
นี่นะ คะคือคุณตาที่ทำกระติบของ ข้าวค่ะ
White tee, blue jeans, looking at me, beckoning.
แม่นอยู่ ของเขานั่นล่ะ
Get myself together, come whatever.
คนนี้ได้อีก
เอ่อ ขั้นตอนแรกทำยังไงคะ
ตัดไม้ไผ่แล้วก็แบกมาคันแบกมาก็มาตัดเป็นท่อนมาจัก คันจักแล้วก็ มาเหลามาขูดแล้วก็มาสานที่ละก้อที่ละ ออกจากก้อแล้วก็มัน
ค่ะ
หาขอบมาเหลา มาตัดเป็นกองคนนั่นเขากันได้เป็นของเขา
ค่ะ
กันบ่เห็นกันมันเป็นของเขา ตัดแล้ววันนี้ไม่ยึดขอบขอบแล้วก็มา หาฝามาเหลาสานใส่อีกก็สั่นแล้วมันจังสิเป็นของเขาได้
ค่ะ
อ่านั่นล่ะเฮ็ดไปจังซี่ล่ะเอ้ย อาชีพพ่อใหญ่มันก็เป็นทำนี่ล่ะ
Take
ค่ะ
and turn it upside down.
วันนี้ก็ สานแล้วที่พ่อใหญ่ก็จะได้มาตัดเฮ็ดใส่ขอบคันใส่ขอบแล้วพ่อใหญ่ก็สิ หาฝาหาหยังมาใส่ขอบแล้วนั่นบัดนี้ยังสิเป็นของเขาเด้คันสิสานจังซี่ก็บ่เป็นเด้คันบ่ตัดเป็นขอบเป็นหยัง
ค่ะ ค่ะ
ต้องตัดใส่ขอบขอบซะก่อน ขอบแล้วก็จังมา นั่นสิตัวจังมา ใส่ไม้หมอกไม้หยังมาเป็นของเขาใส่ได้ ตัว
Life is what you make it, making lemons into lemonade. Ain't it great?
นี่คือ ข้อฝานะคะ
I rush by the window catches my eye, and just guess who's smiling back at me.
หลังจากการสานแล้ว
So today, no matter
กล่องข้าวของชาวอีสานเป็นภาชนะเก็บอาหารที่ได้ทางคุณค่ามากด้วยภูมิปัญญาเก็บความร้อนได้ดี ในขณะที่ย่อมได้ไอน้ำระเหยออกไปได้ทำให้ข้าวเหนียวที่บรรจุภายในกระติบไม่แฉะ ประโยชน์ที่ได้รับจากกระติบกล่องข้าว หนึ่ง ใช้บรรจุข้าวเหนียว สอง เป็นของชำร่วย สาม ประดับตกแต่ง สี่ กล่องอเนกประสงค์ ห้า กล่องออมสิน หก แจกัน เจ็ด กล่องใส่ดินสอ แปด เป็นการอนุรักษ์การจักสานกระติบกล่องข้าว และเป็นการหารายได้อีกทางหนึ่งค่ะ ขี่รถมาใกล้จะถึงกอไผ่แล้วนะคะ
Nothing that can knock me down. I'm Gonna take whatever comes around. Take every frown and turn it upside down with a smile.
กล่องข้าว จะเอาไปทำกระติบกล่องข้าวค่ะ
No matter what comes my way, turn it into something I can celebrate. I'm gonna give the world a shake
ไม้ไผ่บรบือนะคะ ที่
with a smile.
เอาไปทำ นี่นะคะคือกล่องข้าวที่ทำสำเร็จแล้วค่ะ
Today, no matter what comes my way, I'm gonna take the time to celebrate. I'm gonna give the whole world a shake with a smile.